ด้วยนะคะเราไม่ได้แบบมานั่งพูดอย่างเดียวนะเราก็มีประสบการณ์ชีวิตจริง ชีวิตจริงไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคาดฝันเอาไว้อะเนาะอย่างที่หลายๆคนคิดเอาไว้ว่าจะต้องแบบสวยและหรูชีวิตจริงของปุ๊กกี้นะใครที่ยังไม่เห็นนะคุณ ขุดดินกวาดใบไม้ทำความสะอาดปีนหลังคาทาสีบ้าน คือเราอยากจะบอกนะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะทยอยแบบ เรื่องชีวิตจริงที่บางทีแบบโอ้โหแม่งอะไรที่ พูดไม่เพราะอะไรที่เราอยู่เมืองไทยเราไม่เคยทำนะ อยู่ที่นี่คุณได้ทำหมดนะคุณจะได้ปีนหลังคาคุณจะได้ปีนไปทาสีบ้านคุณจะได้ปีนช่วยสามีซ่อมหลังคาแล้วก็ โอ้โห everything จริงกระเบลนะแต่เรายอมรับหนึ่งอย่างนะว่า คนที่นี่เขาทำเองทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เดินสายไฟตั้งกล้องวงจร ซื้อทีวีซื้อโทรศัพท์ตู้เย็น พัดลมเครื่องซักผ้า everything จริงกระเบลนี่เขาต้องมาติดตั้งทำเองทุกสิ่งอย่างเลยมันเป็นหนึ่งสิ่งที่แบบโอ้โห Amazing มาก อยู่เมืองไทยเราก็แค่โทรแล้วซื้อจ่ายเงินแล้วเขาก็จะมีพนักงานโอ้วุ่นวายมากมายวุ่นวือเนาะมาทำอะไรให้เราสับเสร็จเรียบร้อย แค่เราจ่ายเงินนะอยู่เมืองนอกเรามีแค่เงินอย่างเดียวมันก็ ถ้าคนรวยเราไม่พูดถึงนะเราพูดถึงในคนที่ฐานะปานกลางแล้วก็ คนธรรมดาอย่างเราเนาะ มีเงินอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเราต้องมีความรู้ด้วย มีความรู้ที่จะทำในทุกสิ่งทุกอย่างหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ดีเนาะทำให้เรารู้แบบช่วยเหลือตัวเองได้ว่ามันอยู่เมืองนอกเนี่ยไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวแล้วสบายนะคุณก็ต้องทำเองได้ด้วยนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่าง ที่เราก็อยากจะมา แชร์แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยนั่นแหละ หาเข็มถักก่อน เพราะทำอะไรก็ไม่อยากทำอย่างเดียวนะเราชอบทำอะไรหลายๆอย่าง นี่ อันนี้เราก็พูดไปด้วยก็ถักไปด้วยเนาะเพราะเรารู้แหละว่าเราอยู่ในต่างแดนเราจะเหงาเราก็ต้องหาอะไรทำ อันนี้แขนเสื้อเสร็จเป็นหนึ่งข้างแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำแขนเสื้ออีกข้างหนึ่งแต่ว่าเราจะไม่พูดอย่างเดียวมันไม่ได้ประโยชน์พูดไปก็ต้องทำงานในประเทศเยอรมนีของเราเนาะ ของเราด้วย <laughs> ไม่รู้เราอยู่ประเทศไหนเราก็เชียร์ประเทศนั้นนะใครที่กำลัง เลือกแฟนหนุ่มแล้วกำลังเลือกที่จะ ไม่รู้ว่าคุณจะไปประเทศไหนดีนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งสำคัญว่าเราต้องเลือกดีๆ คุณเลือกดีคุณก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะอันนี้ก็อย่างแน่นอนเนาะ อันนี้ที่ปุ๊กกี้พูดนี่คือพูดถึงรวมๆนะรวมๆทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าในตัวของปุ๊กกี้เองก็ไม่ได้แฟนไม่ได้สามีรวยนะเพราะเราไม่ได้คิดว่าเราจะ ไม่ได้เลือกมาก่อนไง คือเรามานี่เรียกว่าการใช้ชีวิตที่มันเป็นเหมือน ใครจะบอกว่าไม่มีบุพเพสันนิวาสนะ แต่ว่าปุ๊กกี้คิดว่ามันมีนะคะบุพเพสันนิวาส ไม่จำเป็นว่าจะเป็นบุพเพสันนิวาสเกี่ยวกับคู่ครองนะ ถ้าใครมีความเชื่อแล้วก็ ความเชื่อที่มั่นคงนะ ไม่ใช่แบบเชื่อไปแล้วในใจคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอก มันก็จะเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน มีความเชื่อนี่คือความเชื่อที่ มั่นคงและความเชื่อที่ไม่มีข้อสงสัยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ เรียกว่า จะช่วยทำให้เราก้าวไปใน step อีกขั้นหนึ่งได้เนาะ บุพเพสันนิวาสก็ไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นเนื้อคู่นะ คำว่าบุพเพสันนิวาสก็คือเพื่อนทุกข์เพื่อนยากนะ อย่างปุ๊กกี้นี่ก็มีบุพเพสันนิวาสกับ เพื่อนของปุ๊กกี้ที่สมัยเรียนที่เขาเชิญวีซ่ามาครั้งแรกเนี่ย เราก็คิดแล้วแหละว่าเรามีวาสนาต่อกันเนาะ อุ๊ยวาสนา ใครชื่อวาสนาคุณจะดวงดีนะ เพราะชื่อเนี้ย ชื่อวาสนานี่เราคิดว่าจะดวงดีนะ และเป็นชื่อที่ ศักดิ์สิทธิ์นะ เราว่าชื่อแล้วก็ในความหมายของมันนี่ อยู่ในตัวเองเลยนะ นะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ ใครชื่อวาสนาแล้วคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนนะ ชื่อนี้มันจะนำพาโชคแล้วก็บุญพาวาสนาส่ง อวยตัวเอง อวยตัวเอง ไม่บอกนะว่าเราชื่อว่าอะไรอะ <laughs> เดี๋ยวเรามาพักยกนิดนึง ถักอันนี้นิดนึงก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไปต่อข้ออื่นนะ เดี๋ยว อันนี้คือใบรับรองการทำงาน ของสามีเราเนาะ คุณคะ นี่อาทิตย์หนึ่งยังจะถักไม่เสร็จนะคะเนี่ย ถักไปด้วยแชร์ประสบการณ์ไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย อันนี้ก็เป็นหนึ่งงานที่เราชอบมากการถักโครเชต์นะ คุณอยู่ในเมืองนอก คุณจะไม่เหงานะคะ คุณก็จะต้องหาอะไรทำ เนาะ เดี๋ยวเราก็จะบอกอีกว่าอยู่เมืองไทยขณะที่เรารอวีซ่าคุณควรที่จะไปเรียนอะไรมาบ้างเนาะ อันนี้ก็เป็น หนึ่งอย่างเนี่ยเราเรียนถักเราก็ได้เสื้อผ้าแบบ เก๋ๆมาใส่แบบนี้นะคะ ก่อนนะขออนุญาต อินเทอร์เน็ตเราหลุดได้อย่างไร อินเทอร์เน็ตเราหลุดแล้วเราก็พูดอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย ทำไลฟ์อยู่ลูกอ่ะโอ้ยขอบคุณ danke schön นะลูกชายเอาแว่นตาม
คุณพ่อ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากลูก
กับ ในฝันหวานหนูเห็นมีคนคริสต์มาสทำไม
ที่ไหนลูก
ที่กระเป๋าที่
ปิดแม่เย็น นี้นะ ยากมากไม่ใช่ว่า เขากลัวเราหลอกนะเราก็กลัวเขาหลอกด้วยเพราะฉะนั้น คนที่จะเดินทางสายฝอเราก็ไม่อยากพูดเนาะแต่เราก็อยากจะแบ่งปันให้คุณได้ เรียกว่าใครรู้ก่อนได้เปรียบใครรู้มาก คุณก็จะเลือกได้คนที่ดีแล้วก็ตรงกับ หรือว่าตรงใจของเรานั่นเองนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างพูดไปด้วยทำงานไปด้วยคอแห้ง จิบกาแฟค่ะโพสกาแฟค่ะ เพราะเราจะบอกอะไรนะคน เดี๋ยวก่อนถึงข้อไหนแล้วก่อนนะคุณ ถ้าคุณมีโอกาสเห็นนะเรียกว่าใบภาษี อันนี้เนี่ยเรียกว่าใบภาษีนะ มันจะไม่สามารถโกหกได้เลยใครนะอันนี้ก็อยากจะเตือนไว้ด้วยนะ ใบภาษีนี้เขาจะไม่ให้เราได้เห็นง่ายๆนะคุณจะได้เห็นก็คุณมีบุญมาก มีบุญในที่นี้คือการที่เขาจะเชิญคุณไปแต่งงานแล้วแล้วก็ อยู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วประมาณ หนึ่งประมาณเรียกว่าอะไรนะ ใช้ชีวิตด้วยกันอยู่แล้วประมาณช่วงหนึ่งนะคะถ้าคุณมีโอกาสได้เห็นใบภาษีของเขาหรือ ใบแสดงรายได้นะรายได้สุทธิในรายได้ประจำปีของเขาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คุณจะสามารถ เรียกว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้ก็ได้ด้วยนะ คือถ้าเรารู้ก่อนเราจอดเลยเนี่ยเราก็จะสามารถหาคนใหม่ๆได้ แต่ถ้าเรารู้ช้า หรือรู้แต่ดูไม่เป็นอีกอันนี้ก็ยากอีกเพราะอะไร เพราะถ้ามันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วที่เขาจะ เรียกว่ารักเรา เดินเรื่องให้เรา คือทุกอย่างแหละแต่ว่า สุดท้ายแล้วเขาก็จะต้องยื่นภาษี กับประเทศของเขาเพื่อให้เขาตรวจสอบแต่ถ้าบางคน ที่เขาเลี่ยงภาษีล่ะ เขาจะบอกเราไหมตอนที่เรามาคบกันแรกๆ เขาไม่บอกแน่นอนค่ะคุณ เพราะบางคนยิ่งเขาไม่ได้อ่าน รายละเอียดเกี่ยวกับการแต่งงานของชาวต่างชาติแล้วก็เอามาอยู่ด้วยนู่นนี่นั่นบางทีเขาไม่ได้ ศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะมารู้ทีหลังคือเขา เคยไหมที่แบบว่า ทำวีซ่าแต่งงานไปแล้วเนาะ ทำวีซ่าแต่งงานไปแล้วสับเสร็จเรียบร้อยรักกันนะรักกันมากมายนะฝ่ายชายก็ไม่ได้รู้นะว่าการยื่นเอกสารที่ไม่ครบหรือเขาตรวจสอบทีหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือ รู้แต่คิดว่า ไม่น่าจะมาโดนตรวจสอบหรืออะไรเงี้ยเขาเพิ่งมา ฉุดคิดรู้ทีหลัง ในขณะที่ทำวีซ่าแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณ แล้วหลังจากที่เรารออาจจะเหลืออีกไม่กี่วันเราจะต้องเรียกไปสัมภาษณ์แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยปุ๊กกี้ก็เห็นช่องอื่นๆก็ไปดูนะเขาก็มีการแชร์เอาไว้หลายๆช่องนะแต่เราก็ไม่ได้บอกเนาะแต่ว่าเรารู้เยอะเราก็มาแชร์ต่อ อีกประมาณ 5-6 วันเนาะก็จะได้ไปเรียกว่า สัมภาษณ์วีซ่าแต่งงาน แล้วอยู่ๆ ก็เงียบไปเลยเงียบไปเลยผู้ชายเงียบไปเลย เกิดอะไรขึ้นอ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะจะรู้ไหม เพราะว่าหนึ่งที่เขาเงียบไปเลยเพราะว่าเขาไม่อยากให้ ตรวจสอบภาษีเพราะเขาอาจจะเลี่ยงภาษี อันนี้คือที่ผู้หญิงไทยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ หรือรู้แต่เราก็คงไม่ได้รู้ละเอียดเพราะผู้ชายเขาไม่มาบอกอะไรเราหรอกนะคะคุณแค่เรื่องเงินเดือนก็เขาก็ไม่ให้พูดอยู่แล้วแล้วเรื่องภาษีที่เขาอาจจะ มีการหลบเลี่ยงภาษีหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่บอกเราอยู่แล้วจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายนะเขาเองก็อาจจะเพิ่งรู้ ถ้าเกิดเขายื่นอันตัวนี้ไปเนี่ย ยื่นภาษีประจำปีไปเนี่ย เขาก็จะต้องโดนตรวจสอบย้อนหลังเพราะฉะนั้นผู้ชายเขาจะไม่บอกเรานะ การเสียภาษี แล้วเขาก็จะมาเทเราหรือจะมาทิ้งเราตอนที่เราจะไปสัมภาษณ์วีซ่าแต่งงานแล้วคุณระวังให้ดีๆนะคุณ เพราะบางทีบางอย่างมันเกิดขึ้นได้โดยที่ผู้ชายเขาอาจจะไม่รู้แต่เขาก็เรียกว่าอะไรนะ ทำเอกสารทำวีซ่าแต่งงานวีซ่าอื่นๆ แล้วก็มารู้ทีหลังแล้วผู้ชายเขาก็จะหายตัวไปเลยนะเพราะเขาจะไม่ยื่นแน่นอนเพราะถ้าเขายื่นไปปุ๊บเขาโดนตรวจสอบแล้วมันก็ต้องจ่ายภาษีย้อนหลังที่เยอะแยะ ซึ่งเขาจะไม่แฮปปี้อย่างแน่นอนแล้วเขาก็จะทิ้งเราไป ทิ้งฉันไป ฉันคงไม่เหลือโอ้เพลงก็ร้องไม่เป็นนะคุณ <laughs> พักยกทานกาแฟก่อน เพราะฉะนั้นบางอย่างเราก็ไม่รู้นะเราไม่รู้นี่คือแบบ มันจะทำให้เราเสียเวลาในการที่จะคุยกับ ผู้ชายเนาะอันนี้